สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โฟกัสเองค่ะทุกคนแล้วก็พี่ฟิล์มนะคะทุกคน
แล้วก็ฟิล์ม ครับ
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะ ทุกคนจะมาเล่น Roblox ด่าน ชาเขียว
ชาเขียวคว่ำเช้าเช้าของป้อมป้อม
ชา Tower ชาเขียวนะคะทุกค
โอเค
น
แล้วก็มันมีแค่ชาเขียวใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะจะมีเป็นชานมไข่มุก
ไม่ใช่จะมีเป็นชาส้มชาม่วงชาแดง
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นชานมไข่มุกค่ะพี่ฟิล์มอุ้ยพี่ฟิล์มสีนี้สวยมากเลยพี่ฟิล์มดูสิ
ครับผม อะไร
เนี่ย
สีม่วงเหรอ เล่นสีอะไรกันวันนี้กันเล่นสีอะไรครับ
และสีม่วงแล้วกันค่ะ
โอเคได้เลย
เอ้ยก็มาสีม่วงเลยค่ะ
กำลังไปจ้า
เขาสีม่วงสวยมากเลยค่ะ
อุ้ยโอ้โหสีม่วงสวยจัง
ใช่ไหม
เออ
โอเคมาเก็บพร้อมแล้วนะคะ 3
เล่น อ่ะแข่งแล้วเหรอ
เอานะพี่เบม
ได้
3 2 1ไป
ไปจ้าไปจ้า อะไรอ่ะ อีหยังหรอคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะบอลมันมีน้อง ไม่รู้อ่ะเนี่ย สะกิดไฟไปที ชนะอุ้ย ว้ายกระโดดแล้วจ้า ตอนนี้โฟกัสอยู่ข้างล่างผมนะครับ
ข้างล่างอะไรข้างบน
โอ้ แสบร้อนนะแสบร้อนจะตายแล้ว
โอเค
โอ้ นี่ทุกคนไปนี้แบบนี้แบบนี้ เอ็ม ไปจ้า ไปจ้าไปจ้า อุ้ย กระโดดถึงเนี่ย
ตึงตึงตึง
อุ้ยโอ้โห เออ let's go let's go let's go อันนี้อะไรอ่ะอุ้ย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 แสบนอแสบจะตายแล้วครับตอนนี้โฟกัสไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมันมีแต่ ไม่ได้พูดไปเลยจ้า เซอร์ไพรส์ พันหนึ่งท่าคีย์บอร์ดไม่ได้นี่เป็นไงโชว์ท่าคีย์บอร์ดใหม่เวลาเล่นใหม่ let's go let's go โอ้ยโอ้ยงึงงงงงำ
มันเป็นงึงงึงงัก
ไปลมหายใจเข้าลมหายใจออกอุ้ยอันนี้สีอะไรเนี่ย ไม่ได้อ้าว
สีฟ้า
สีฟ้าไปได้นะจ๊ะหนูไปจ้า เข้าไปเข้าไปเข้าไปตรงฉัน
อะไรอะ
ลงได้อะ
ปกติแล้วพี่ฟิล์ม
ใช่เหรอกระต่าย
เลเซอร์มันอันนั้นเยอะมากเลยอะ
ใช่เหรอ
ไปทางไหนก็มีแต่เลเซอร์ ขนาดนั้นเดือดพีก็ยังมีแต่เลเซอร์
คืออะไร เกินปุยมุย
ทำไมอะ
ไม่เข้าใจ เข้ากันเข้ากันอ๋อนี่ healing healing โอ๊ย โอ๊ย
เจ็บไหม
โอ๊ยโอ๊ยอ่ะ แสบร้อนต่างกลางอก ไปเลย ไปตัวฉัน เออสวยครับสวยครับสวยครับ สวยครับ ฉันตก ทุกคน ไปเร็ว
สวัสดีฟิล์ม
ไปเลยจ้า ใครอยู่ไหนใครอยู่หลังฟิล์มเหรอ เซอร์ไพรส์ ไปแล้วจะไม่ให้แกนำ ฉันจะนำแกก่อน
แน่จริงก็นำจะก่อนสิ
แกใครนำอ่ะ
โอ้ยสีอะไรอะ
เรื่อง yellow อ่ะ
เขาบอกว่าสีด่านนี้ก็สวยนะคะโฟกัสชอบสีม่วงมาก
มันจริงมีหลายสีเลยนะให้เพื่อนเล่นเพื่อนก็ลองดู
ใช่ค่ะมีชานมไข่มุกด้วยนะคะใครที่ชอบชานมไข่มุกรับรองนะคะทุกคนต้องติดใจ ติดใจแน่นอนค่ะ
ยืนนั่งสมาธิตรงนี้สัก10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไปจ้าไม่ถึง10ด้วย
<laughs>
Healing อุ้ย อู้ อู้ ไปจ้า
แล้วคือตามมากันติดๆเลยนะคะ ตามกันมานะคะทุกคนไม่ใช่ตามมากันค่ะ
ไม่แต่กรรมการ ค่อยตายคอไป ตายคอไป
ว้าว
เฮ้ยมีเซฟด้วยอะไรจ้า
ไม่ใช่เซฟ
กันให้เราตก
ใช่ โอ้คือตัวเองเป็นสายรู้ค่ะพี่ฟิล์ม เริ่มใหม่เถอะโฟกัส
อุ้ย อุ้ย
เกินปุย
เพราะฉะนั้นฉันขอนำแกก่อนละกันนะโฟกัส
เอ้ย แต่ปแกต้องตายเลเซอร์นะ
จะไม่ตายเพราะเลเซอร์เด็ดขาด ถึงเลือดฉันจะน้อยมากก็ตาม
เฮ้ย แกนั่งดูพี่ฟิล์มเล่นได้ไหม
นั่งดูอะไร ไม่ให้นั่งไม่ให้นั่ง โอ้ HP เหลือแค่นู้นอะไรอะไรไม่อยู่กับคีย์บอร์ดฉันไม่อยู่กับคีย์บอร์ดฉันออกไป อ้าวอย่าทำฉัน ไหนมาแข่งกันยังไง อยู่กับฉัน แพ้ให้นะมารีบขึ้นมา
ไม่ได้อ่ะมันนานมากเลยอ่ะ
เราช่องแคบมะละกาตก อยากจบเกมคลิปแล้วใช่ไหม
ใช่
รีบไปให้แล้วกัน
มา
อะไรเนี่ย
มา
โอ้โห
ใครชนะคือชนะเลยแล้วกัน
เพื่อนๆครับและนี่นะครับก็คือกฎ ที่เป็นกฎกติกา ที่เราเคยใช้มาแล้วครั้งหนึ่งหรือเปล่า แต่จะเอามาใช้อีกรอบครับในเมื่อเราหาคนชนะไม่ได้โฟกัสมา
ใครชนะชนะเลยนะเอ้ยเอาดีกว่าใครแพ้ชนะแล้วกันใครที่ถูกแพ้ชนะโอเคไหม
โอเคครับกฎกติกานะครับในเมื่อเราหาคนชนะไม่ได้นะครับในการกระโดด obby ในครั้งนี้ เราจะมาใช้กฎพิเศษของเรากัน กฎนั้นคือกฎแห่งโฟกัส and Family Gang
ก็คือเป่า
นั่นคือการเป่ายิงฉุบแต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือ
ถ้าเกิดว่าใครยิงฉุบนะคะใครแพ้คนนั้นก็จะชนะไปเลย
ใครปล่อยยิงฉุบแพ้
ชนะ
คนนั้นชนะ
โอเค
อย่างเช่นฟิล์มออกค้อนกระดาษกระดาษฟิล์มแพ้แต่ว่าฟิล์มชนะ
ยัง
เป่ากี่เป้าเป่ากี่เป้าเป้าเดียวหรือสามเป้า
สามเป้า
มา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ค้างไว้อุ้ยกันไกลฟิล์มแพ้แสดงว่าฟิล์มชนะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ชุบชุบ
เฮ้ย เฮ้ย
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เฮ้ยฟิล์มแพ้ไอ้ฟิล์มแพ้นะครับพอจะฟิล์มได้หนึ่งแต้มมา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ชุบ
โอ้ยสองเท่า ตอนนี้ครับ2-2นะมา
ยังยิงยาวปากกระเป๋า
ขนาดเป่าให้แพ้ยังแพ้เลย อะไรเนี่ย
ยาวพอดี เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับการ เล่นด่าน Tower ชาเขียวในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีใครชนะเลยนะคะทุกคนหรือไม่มีใครถึงนั่นเองแต่ว่ายิงฉุบโฟกัสนะคะ เป็นผู้ชนะนะคะทุกคนปกติยิงฉุบแบบโฟกัสต้องเป็นคนชนะไม่เป็นคนแพ้ อันนี้คือเราอะไรนะยิงฉุบใครแพ้คนนั้นชนะแล้วคือโฟกัสชนะ
อะไรให้แพ้ให้ได้เลยอ่ะ
โอเคค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ค่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย